อ่ะตักดินยังไงตักดินให้ดูหน่อยเร็ว อ๋อ ตักดินให้ดูหน่อยสิตักหน่อยเร็วตักไหน ตักยังไงครับ ตักดินยังไง ตักดินยังไงครับ นี่ตักนี้ตักนี้ เดี๋ยวมา ไม่ให้จับด้วย น้อง มาเร็วมาเร็ววิ่งมานี่ อ่ะเร็วมานี่เร็วมานี่เร็ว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  แอ๊กแอ๊ก แอ๊ก แอ๊กอมข้าวอมข้าว เลี้ยว เลี้ยวมานี่เลี้ยวมานี่